ไม่คิดถึงความอยากเย็นสอนให้รูจักเจ็บเพ้าแนบเฝ่าแน่แน,นมีด้อันพรายเพราะคุณที่สามหมดน้ำเจนใสแต่ว่าใครโนใครเรียบร้อยครูไว ใครคือครูครูคือใครในวันนี้ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศารใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียนครูคือผู้ชี้นำทางความคิดให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียนให้รู้ทุกรู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงานครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉานครูคือผู้สั่งสมอุดมการมีดวงมานเพื่อมวลชนใช่ตนเองครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่งสร้างคนจริงสร้างคนกล้า สร้างคนเก่งสร้างคนให้เป็นตัวของตัวเองขอมอบเพลงนี้มาบูชาครูรครขอคุณสนุนบุญค,ค,คำชูวย้รามีสุขชั่วนิ้ Me so to an iron door.